ชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับพร้อมใจการจุดเทียนสนับสนุนการเลือกตั้งต่อต้านการใช้ความรุนแรง แสงเทียนแห่งประชาธิปไตยนับพันดวงนะครับถูกจุดขึ้นอย่างสว่างไสวที่บริเวณหน้าหอนาฬิกาท่าน้ำนนทบุรีซึ่งประชาชนและทุกหน่วยงานในจังหวัดนนทบุรีพร้อมใจกันแสดงจุดยืนสนับสนุนการเลือกตั้งและขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ยุติการปลุกระดมมวลชนจนก่อให้เกิดความไม่สงบในบ้านเมืองนอกจากนี้ยังขอให้ผู้ชุมนุมทางการเมืองยุติการกระทำที่พาดพิงสถาบันหลักของชาติเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองพร้อมออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างเคร่งครัดพร้อมขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองชุมนุมอย่างสันติอหิงสาและปราศจากอาวุธพร้อมขอให้ทุกฝ่ายหยุดการกระทำอันเป็นการยั่วยุปลุกปั่นต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารทุกรูปแบบและสนับสนุนการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์พร้อมขอให้กกต.ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา